ลำน้ำมูลเล็กเข้าเวรแทนพลิกราคา 5-1 เอาชนะฟลุกน้อย เสี่ยโอมขึ้นเวทีคว้าไมค์ประกาศผมขอซื้อสิทธิ์ลำน้ำมูล 3 ล้านบาทอยากจะเอาลำน้ำมูลไปเป็นแชมป์หลังจากนั้นมีข่าวลือเสียงเล่าอ้างเฮียตอกับเสี่ยนอด่ากันลั่นหน้าเวทีมวย เสี่ยโอมโพสต์ประกาศผมน้อมรับผิดทุกกรณีขอเลิกจัดมวย เฮียตีโพสต์ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือประเด็นที่น่าติดตามนะครับในเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับศึกมวยมันสนั่นเมือง 26 พฤศจิกายน 2567 เวทีมวยนานาชาติรังสิตซึ่งนะครับก็เสี่ยโอมมาออกมาขอโทษหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ซุปเปอร์บอลนั้นต้องถอนชกนะครับแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆนานารวมทั้งเฮียตีก็ออกมาขอโทษบอกว่าขอโทษเสี่ยเนาอะไรอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะไปไล่เคลียร์ทีละโพสต์ทีละประเด็นนะครับเอาโพสต์ของโอมก่อนนะครับเสี่ยโอมบอกว่ากราบขออภัยพี่ๆทุกท่านครับผมน้อมรับความผิดพลาดทั้งหมดไว้เพียงผู้เดียวผมจะไม่จัดมวยต่อไปอีกกราบขอโทษผู้ใหญ่ทุกๆท่านโอมทำเต็มที่แล้วรักเคารพทุกท่านครับขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่เมตตาโอมครับผมสรุปก็คือบอกว่าเขาจะไม่จัดมวยต่อแล้วนี่คือของโอมก่อนส่วนทางเฮียตีนะครับก็ออกมาเคลื่อนไหวพร้อมๆกันเลยก็ว่าได้ครับบอกว่ากราบขอโทษเสี่ยเนากราบขอโทษน้องโบ๊ทที่ผมใจร้อนเกินไปน้องโอมขาดทุนผมก็ขาดทุนด้วยตลอดซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาเฮียตีก็เคลื่อนไหวอีกหนึ่งครั้งนะครับบอกว่าขอบคุณทุกคนที่รักน้องโอมและอยากให้น้องโอมสู้ต่อแต่น้องโอมขาดทุนนัดละ 70,000 ถึง 100,000 ผมว่ามันเหนื่อยและได้รับความกดดันอีกนะครับมวยมันกำลังสนุกครับสังคมต้องการคนแบบนี้ผู้มีแต่ให้อะไรแนวนี้นี่คือโพสต์ของเฮียตีนะที่มาเคลื่อนไหวทั้งหมดแต่โดยสรุปแล้ว ก็มีปัญหานะครับน่าจะเป็นระหว่างทางของเสี่ยตีเฮียตีนี่แหละครับแล้วก็เสี่ยโอมครับกับทีมงานเสี่ยเนาประมาณนี้เลยครับถ้ามีความเคลื่อนไหวของอัปเดตอีกนะครับฝากกดติดตามให้ถึง 80,000 Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวมาเสิร์ฟข่าวมวยอีกครับตอนนี้ยืนยันแล้วว่าเสี่ยโอมจะเลิกจัดมวยแล้วนะครับหลังจากที่พ่อพระวงการมวยของเรานั้นประกาศออกมาจัดมวยเพื่อที่จะสร้างให้คนเข้ามาดูอยากจะพัฒนาวงการมวยอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าสู้ไม่ไหวจริงๆครับ